โอ้ยเฮียทำไมชีวิตกูแม่งเป็นแบบนี้วะสัตว์ดูงี้กูไม่น่าทำตัวแบบนี้เลยว่ะ
เฮ้ยข้อสองไงวะไม่เข้าใจเลยอ่ะ
จากโจทย์นะ มันบอกว่ารถทดลอง A มวล1กิโลกรัมไปทางขวาด้วยความเร็ว 0.6 เมตรต่อวิ แล้วมันก็ชนกับรถ B มวล 5 เลย
ไอ้จีอยู่นั่งไหนดีวะ
นั่งตรงไอ้โน้ตดีกว่าเห็นนั่งคนเดียว
เฮ้ยนั่งด้วยดิ
เอาเลย
นั่งเลยนั่งเลย
เอาดีนั่งเลยนั่งเลย
แล้วมึงทำอะไรเนี่ย
เอารอเรียนเนี่ย
เฮ้ยไปกับพวกกูดีกว่าเพื่อน
เล่นเกม
เออเล่นเกมดีกว่าเล่นเกมเล่นเกม
เล่นเกมอะไร
เล่นเกมเออเดี๋ยวไม่ต้องเรียนแล้วไปไปเล่นเกมเลยอ่ะไป
เอาดี
เฮ้ยเอาเรียนเรียนต่อดีกว่า
ไปเพื่อน
เอาดิเออเอาเพื่อน เรียน
โน้ตไม่เรียนหรอ
เฮ้ยโน้ตนายเปลี่ยนไปว่ะ
คือเราอยากเล่นเกมว่ะ
โอ้งั้นแล้วพวกเราเรียนต่อเลยว่ะ
กินข้าวดีกว่า
โน้ตไม่เหมือนเดิมละ
สวยโน้ตสวย
นักเรียนตัวอย่างที่สอง
เอาดิเอาดิ
เอาดิ
เอาดิ เฮ้ย
ใจเย็นเพื่อน
เอาดิโอ้
เพื่อน
เอาดิ
เอา
สวยดิเอาเลยเอาเลย
อย่างข้อนี้นะ ถ้าใช้โพแทสเซียมไอโอไดด์
สวัสดีครับสวัสดีครับเฮ้ยโน้ตมึงเรียนทำไมวะโน้ต
เอาพ่อแม่อยากให้กูเป็นหมออ่ะ
เล่นกับกูดีกว่าไปมึง
เออไปเล่นอะไรวะดีกว่าไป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 
มามามา
สวัสดีครับครับ
เอา
เอ้าโน้ตไม่เรียนต่อแล้วเหรอโน้ต
ไปเรียนต่อ
เออโน้ตมึงได้ไปคอนเสิร์ตค็อกเทลป่ะ
โอ้ไม่น่าไปอ่ะเพื่อนไม่มีตังค์เลยช่วงเนี้ย
หาเงินจากไหนดีวะ
เออดิ
ซ่อมรถปะล่ะ ไปปะล่ะ
ซ่อมรถเหรอ
เออหาแถวนี้เอา
ไอ้น้องซ่อมรถกับเพื่อนไปปั่นกับกูดีกว่าเชื่อกู
โอ้ปั่นอะไรวะ
ปั่นรถปั่นรถ
จริงเออ
ได้ตังค์ไว
ได้เลยได้ตังค์ไวโน้ตเอาป่ะโน้ต
โอ้ไม่เอาอ่ะมันได้จริงเหรอ
ลงปุ๊บได้ปั๊บเชื่อกู
ใครใครเขาเล่นเขาก็ได้กันหมด
เออ
โอ้เชื่อกูดิเดี๋ยวกูนำให้เดี๋ยวกูนำให้
อ่ะได้ได้
จัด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 เอาไว้เอาไว้ไปไป
เฮ้ยมันจะได้จริงวะเนี่ยบาส
ไอ้จริงไอ้เหี้ยมึงเชื่อกูดิเว็บนี้กูเล่นมาแล้วแตกหมื่นน้อง
เอาดี
แตกหมื่น
เอาจริงนะ
เออเชื่อกู
เฮ้ยโน้ตมึงกดแล้วแค่ bet 12วะ
เออมันต้อง
bet 180ไปเลยเชื่อกู
ถูกเพื่อนถูก
เหี้ย
เออเออ
ลงเลย
เอาก็ได้เอา
bet 180เลย
รวยไวนะเว้ยรวยไว
ไปกด
Let's go โบนิดหน่อยนิดหน่อยต่อเลยต่อเลยต่อต่อต่อ
ไปต่อต่อ
เออมีได้มีเสียเว้ยมีได้มีเสียมีได้มีเสีย
โอ้ ไอ้เหี้ยมันได้จริงเหรอวะ
เริ่มละเริ่มละ
โอ้
โอ้ย
ย
หวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบ
อันเจี๊ยบเยี่ย
บอกแล้วได้จริงได้
บอกแล้วเว็บเนี้ย
เออดี
จริง ไปต่อไปต่อช่วยกูไปต่อเพื่อนต่อต่อ ไม่หมื่นไม่ถอนอ่ะ
ไม่เหมือนไม่ถอนนี่นั่นแหละ
เออ
โอ้ยเฮียหมดแล้วเนี่ยกูออเลยเนี่ย เฮียแม่งหมดอีกแล้วอ่ะไอ้เหี้ยบาสเหี้ยจิว
มีหลายเพื่อนมันก็มีอย่างนี้แหละเออก็ปกติปกติ
เออ เออ
เดี๋ยว
โอ้โหกูอยากได้คืนว่ะ
เอาไงก็เล่น
หายืมตังค์เสียไหมล่ะ
เล่นต่อดิ
เออ
อันตรายไหมอ่ะ
นี
ไม่อันตรายหรอก่เชื่อกู
คนดีคนดีคนเนี้ยกูรู้จัก
เออเสียเขาใจดีกูใจดีเออกูรู้จักไอ้เหี้ยเออเออ
เออเออ ได้ได้ได้
ไป
เออไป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 
ไป
ชื่ออะไรวะเดี๋ยวจำชื่อไม่ได้วะชื่ออะไรวะ
เสียว่ายดิ
เอาดิไป
เออไปไปไป
เฮ้ยยืมเงินเสียมันอันตรายไปปะวะ
อันตรายหรอกกูเคยยืมแล้วเว้ย
โอ้กูว่ามันอันตรายไปว่ะกูลองไปยืมเงินพ่อก่อนดีกว่าว่ะ
เออแล้วแต่เถอะยันเว้ยยัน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 
เออเดี๋ยวกันหนูยืมเงินพ่อก่อน
ว่าไงลูกพ่อ
ฮัลโหลพ่อช่วงนี้ผมเงินหมดอ่ะ
เอ้าพ่อให้เป็นรายเดือนแล้วไม่ใช่เหรอทำไมถึงไม่พออีกล่ะ
โอ้เดือนนี้ผมกินเยอะใช้เยอะอะพ่อผมขอเพิ่มได้ไหม
โอ้ พ่อให้เป็นรายเดือนแล้วทำไมถึงไม่พอพ่อก็หาแบ่งไว้ตั้งโอ้เป็นหมื่นเลยนะลูกทำไมถึงไม่พอ
โอ้โหพ่อ
โอ้ พ่อไม่มีแล้วลูกพ่อไม่มีแล้วพ่อไม่ให้พ่อไม่ให้
โอเคครับครับแค่นี้ครับขอบคุณครับ กูจะเอาเงินจากไหนวะ
มึงจะเอาจริงป่ะ
เออเอาจริงอ่ะ
น่าเสียกู นี่นั่นแหละ
อืม โอเคไปปะ
เคารพเสียหน่อยนะเว้ยเดี๋ยวเขารุ่นใหญ่
โอเค
เสียสวัสดีครับเสียเดี๋ยวครับเสีย
สวัสดีครับพี่เอาสวัสดีสวัสดี
สวัสดีครับ
พาเพื่อนมายืมเงินครับเสีย
ดูแลด้วยเสียครับ
ออกไปก่อนด้วย
เสียเอาไปก่อนเอาวันนี้แรกว่ามา
ขอยืมเงินหน่อยได้ไหมครับเสี่ย
เอาไปทำอะไรอ่ะ
เอาไป ใช้หนี้การพนันครับ
เหรอ แล้วพ่อแม่รู้ป่ะนะว่าเล่นอ่ะ
ไม่รู้ครับ
เยอะเมื่อไหร่อ่ะ
10,000ครับ
มันพอเหรอ10,000อ่ะ
งั้นเอา30,000ก็ได้ครับเสี่ย
โอ้แม่งใจว่ะ คืนวันไหนเนี่ยฮะ
สัปดาห์หน้าครับ
ถ้าเบี้ยวโดนอะไรอะรู้ป่ะเนี่ย
โอ้เดี๋ยวผมให้คนของเสี่ยไปตามเลยก็ได้
โอ้ยเล่นกับชีวิตจัดชอบชอบอย่างนี้ผมชอบเลย นะเอา QR มา
ครับผม
ไปนะเดี๋ยวเงินระวังระวังนะ
ครับ
1 อาทิตย์เจอกัน
ครับเสี่ยขอบคุณครับ โอ้ โอ้เชี่ยหมดอีกแล้วอ่ะ
ดวงตะวันทักทาแสงวันใหม่ หลายคนคงเดินไปตามความฝัน แต่มองเข้ามาในชีวิตของฉันแต่ละวัน ไม่มีสิทธิ์ที่จะคิดไปไกล ฟ้าร้องคำรามเพราะเสียใจ ฟ้าร้องทำไม ไอ้ใจ
ติดเงินใคร
มึงติดไงใครไว้
ผมเงินเสีย
มานี่เลย
ไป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 
มา ตามเพื่อนสองตัวมาด้วย นั่งเลยนั่ง
ไป
นั่งไป
เฮ้ยครบสัปดาห์แล้วนะเว้ยไหนตังกูอะ
ผมไม่มีครับเสี่ยผมขอโอกาสได้ไหม
ไม่มีโอกาสสอบมึงเว้ยจัดการไปดิ
ได้ครับเสี่ย
ไปไป นอน เอ้ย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 
เฮ้ยเฮ้ยอย่าตายอย่าตายไอ้ตากู
ขอชีวิตได้ไหมครับ
คำพูดเป็นนายเราเว้ย
บทชีวิตขีดทางให้ฉันเดินในเมืองที่แสนกว้างใหญ่บทของฉันขาดคนที่เข้าใจ ฉันตายก็ไร้คำลา ดวงตะวันทักทาแสงวันใหม่ หลายคนคงเดินไปตามความฝัน แต่มองเข้ามา